สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกคนนะฮะเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับผมเย้ก็หลังจากที่ผมเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมไม่ค่อยว่างเท่าไหร่เลยนะฮะรู้เลยว่าไม่ค่อยได้เต็มที่กับ คลิปวิดีโอมีดแล้วก็ที่ร้านสักเท่าไหร่นะฮะ ก็เลยอาจจะต้องกลับมาทำเต็มที่หน่อยนะฮะเพราะว่าตอนนี้เรื่องย้ายของผมเสร็จเรียบร้อยนะครับวันนี้ที่คุณผู้ชมดูคลิปวิดีโออยู่เนี่ยผมอาจจะสอนอยู่ที่โรงเรียนใหม่นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดใครโทรหาผมแล้วบังเอิญว่า อาจจะ รับช้าหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะครับคุณผู้ชมอดใจรอนะครับเดี๋ยวผมยังไงผมโทรกลับตามลำดับอยู่แล้วนะครับนะฮะอ่ะเดี๋ยว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวจะขึ้นงานที่คิดว่าคุณผู้ชมหลายท่านน่าจะ รอคอยรอยคอ เดี๋ยวแป๊บนะ ผมจัดให้เลยงานแบบแจ่มๆรอบนี้ประมูลมาแบบจัดหนักๆเลยนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวให้ดูนะครับรุ่นนี้ ที่หลายคนทักเข้ามาแล้วซื้อกันไม่ค่อยทันนะครับเพราะรอบนี้ผมจัดมาให้กี่เล่มมัน1 2 3 4 5เล่มแล้วอ่ะพอไหม ไม่พอไป6เล่ม7เล่มนะอ้าว8เล่ม ครบยัง9เล่มฮะ10เล่ม จุใจครับ11เล่ม แล้วก็12เล่มครับคุณผู้ชมอ้าวเดี๋ยวมาดูกันว่ามันคืออะไรนะฮะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์บ้านมีดครูอ๋อสักนิดนึงนะครับคุณผู้ชมนะฮะเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ด้วยนะทีมแพ็คนะครับอ่ะเริ่มเลยแล้วกัน สำหรับวันนี้นะฮะเป็นรหัสเป็นรุ่นพิเศษนะครับผมซึ่งคุณแม่ได้เขียนไว้ให้แล้วว่านี่คือรหัส SA85 นะฮะ SA85 ที่หลายคนรอคอยเพราะว่ารุ่นนี้คือรุ่นที่หายากเหลือเกิน ไม่ใช่ว่ามีตังค์เฉยๆเนี่ยคุณจะมาซื้อได้เลยนะครับเพราะว่าของไม่ได้มีรอตลอดเวลานะครับของจะมาเป็นช่วงๆซึ่งตอนนี้ก็มาแล้วนะฮะ บอกราคาก่อนจะได้ไม่ต้องลุ้นให้เสียเวลานะครับเล่มนี้400 บาทส่งฟรีครับคุณผู้ชมแล้วก็เป็นซองผ้าไนล่อนด้วยนะเนี่ยนะเดินได้สีขาวแล้วก็บนซองเนี่ยจะมีโลโก้แบบนี้ครับเป็นรูปหมาป่านะฮะ นี่ จินแหลง making นะฮะก็คือสร้างโดยจินแหลง บริเวณซองก็จะมี ตัวล็อกเข็มขัดให้นะ1จุดแล้วก็จะมีตัวล็อกเป็น2 step เลยนะฮะเป็นตีนตุ๊กแก1จุดแล้วก็จะเป็นกระดุมอีก1จุดเอาเฮ้ยแม่ตัวแรกที่กระดุมเดี๋ยวก่อนนะมันติดได้ไหมเนี่ยอ๋อติดได้นะคุณผู้ชมตกใจนะฮะ สำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นงาน SA 85ดูความสวยงามอล่ามแท้แลตะลึงของพี่ท่านเขาด้วยคุณผู้ชมได้ไปเนี่ยจะมีการปลายให้นะครับถ้าเกิดว่าผมลืมใส่กันปลายไปให้หรือว่าไม่มีติดต่อกลับได้เลยนะครับเดี๋ยวผมส่งตามไปให้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เผื่อคุณแม่เขาลืมแพ็คไปให้นะครับ สำหรับ SA 85 ตัวนี้เนี่ยคุณผู้ชมผมจะบอกว่า จะแตกต่างกับรุ่นที่คุณผู้ชมอาจจะไปสั่งซื้อตามเว็บไซต์ขายของออนไลน์ทั่วๆไปนะครับคุณภาพจะต่างกันแบบเยอะมากๆผมเคยเจอแล้วนะฮะผมเคยเจอแล้วเคยทดสอบแล้วทำไมในเว็บไซต์ขายของเนี่ยนะครับ มันดูแล้วราคามันพอๆกันนะฮะไม่ต่างกันเยอะเลยนะฮะเผลอๆของผมอาจถูกกว่าด้วยแต่คุณภาพต่างกันนะค่อนข้างมาก นะตัวนี้เป็นรหัส SA85 ที่มีใบมีดเป็นสี two-tone นะครับแล้วก็สันท้ายเนี่ยจะเป็นงานสแตนเลสซึ่งเขาออกแบบมาให้เหมือนกับหัวกะโหลกสัตว์มากๆนะครับ มีการฉลุลายด้วยแล้วก็สามารถเอาร้อยเชือกได้นะฮะด้ามจับเป็นด้ามไม้2สีนะครับที่มีการตอกสลับด้วยงานไม้หลายชิ้นอยู่พอสมควรเลยนะครับเนี่ย นะเป็นสีน้ำตาลแล้วก็สีดำนะซึ่งมันจะสลับกันไปสลับกันมานะครับและที่สำคัญก็คือบริเวณบังคมเนี่ยนะครับจะเป็นไม้ดำที่ออกแบบ shape มาให้เข้ากับร่องนิ้วพอดีเนี่ยนะตรงนี้นะคุณผู้ชมลองดูว่าเวลาเราจับไปเนี่ยคือมันจะได้ body แบบนี้เลยนะครับเนี่ยนะ feeling มันจะประมาณนี้และในเรื่องของการจัด balance ของน้ำหนักมีดเนี่ยค่อนข้างทำได้ดีใน SA85 นะครับผมสวยเฉียบนะครับบริเวณตรงมีดนะครับผมด้านบนเนี่ยจะมีร่องเลือดขนาดยาวนะแล้วก็จะมีในส่วนของสันที่เป็นรอยหยักด้วยตรงนี้เนี่ยนะเวลาใครจับเนี่ยบางทีอาจจะจับในรูปแบบนี้ก็สามารถทำได้แล้วแต่ position นะฮะแล้วแต่ position ว่าคุณชอบจับในรูปแบบไหนซึ่งมันมีให้เลือกได้หลากหลายนะใครมือเล็กอาจจะจับตรงนี้ก็ได้นะหรือถ้าเกิดใครมือใหญ่คุณจะเอื้อมมาแบบนี้ก็กระชับไปอีกแบบเช่นกันนะครับผมปลายมีดเนี่ยนะฮะมีการเชิดขึ้นนิดนึงลักษณะเป็นทรงโบวี่ นะที่ผมแนะนำว่าใครจะเป็นสายโคลัมเบียใบเงินถ้าไม่มีรุ่นนี้เนี่ยอาจจะดูไม่ครบนะอาจจะดูไม่ครบรสอ่ะเหมือนคุณกินข้าวแล้วกับข้าวมันยังไม่มีนะฮะเพราะฉะนั้นอยากให้สะสมตัวนี้ไปด้วย ฝั่งนี้จะสวยมากเพราะว่ามันเรียบเลยนะฮะ นี่ ในส่วนของ ความยาวนะตลอดทั้งเล่มนะครับคุณผู้ชมตั้งแต่ปลายเนี่ยนะยาวมาไล่มาถึงข้างล่างเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเกือบๆ12 นิ้วนะฮะ สันหนา 4 มิลลิเมตรความกว้างของใบมีดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3.7 เซน นะฮะและเปิดคม 100% นะครับใบมีดเป็นงานสแตนเลส 440C นะสำหรับเจ้านี่นะครับผมดูความเฉียบความคมกันสักนิดนึงแล้วกันครับว่า มัน เฉียบขนาดไหนฮะ โอเคประมาณนี้ครับใครชื่นชอบ400 บาทส่งฟรี400 บาทส่งฟรีมีให้บริการทั้งหมด12 เล่มนะครับคุณผู้ชม เรื่องซองนะฮะเดี๋ยวผมบอกแล้วว่าต้องมีการปลายไปด้วยนะใครใส่มันโดยที่ไม่มีการปลายเนี่ยคุณผู้ชม ซองคุณอาจจะทะลุทะลวงนะฮะทำให้ การถือพกพาไปไหนมาไหนเนี่ยอาจจะเป็นอันตรายได้นะผมแนะนำทุกครั้งว่าเวลาใส่ซองไปเนี่ย ให้ใส่กันตายไปด้วยนะหรือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอาจจะมีช่องทางที่จะทำให้ซองเนี้ยเป็นซองหนัง หรือเป็นซองไม้เนี่ยคุณผู้ชมเอาไปทำปั๊บเนี่ยมันจะดูอัปเกรดพรีเมียมขึ้นมาเลยนะครับนะ ซึ่งมันจะทำได้ดีกว่านะอ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม12 เล่มถ้าใครจะรับนะฮะยินดีให้บริการ อ่ะเดี๋ยวไปต่อไปนะวันนี้มีงานมีดพับด้วยนะครับใครที่รอคอยอยู่นะอดใจรอสักครู่นะครับเดี๋ยวขึ้นงานมีดพับให้ด้วยนะ เดี๋ยวผมแยกก่อน วันนี้มีทรงๆอยู่หลายตัวเหมือนกันที่อยากจะนำเสนอนะฮะ ปึ๊บเดี๋ยวนะผมเคลียร์ลังนี้ก่อนนะ อันนี้หยิบขึ้นมาวางได้ผมก็ ลุยคลิปวิดีโอเลยเพราะว่าเดี๋ยวผมกลัวจะไม่ได้ถ่ายคลิปไง วันนี้ก็ค่อนข้าง คุณผู้ชมอาจจะดูตอน8 โมงเช้าใช่ไหมแต่ผมว่าถ่ายตอนดึกนะฮะตอนกลางคืน อ่ะโอเคเดี๋ยวเราเอาอันนี้ลงก่อนแล้วกันนะจะได้ไม่ปนกันนะครับ400 บาทนะครับสำหรับ SA85 คุณผู้ชมท่านใดที่งบประมาณไม่ใช่เรื่องปัญหานะฮะสมมติว่าคุณอาจจะไม่ติดขัดในเรื่องของงบประมาณเนี่ย ผมก็แนะนำนะว่าให้คุณซื้อเก็บไว้นะ จะครบถ้วน แต่ถ้าเกิดว่าเราอาจจะไม่มีงบเนี่ยคุณอาจจะมีงบอยู่แค่290 บาทแต่อยากได้มีดสักเล่มหนึ่งเนี่ยผมก็แนะนำเป็นโคลัมเบียใบเงินตระกูล G ก่อนสำหรับคนที่เข้าวงการใหม่ๆนะครับผมแนะนำเป็นตระกูล G ราคาไม่แพงนะฮะราคาดีรูปทรงสวย นะตระกูล G นะได้หมดเลยแต่ผมเริ่มต้นจากเจ้า G57 ครับกระบังมือสีทอง เห็นเล่มนั้นเล่มแรกแล้วผมรู้สึกแบบโอ้โหหลงไหลในโคลัมเบียใบเงินเหลือเกินนะจนถอนตัวไม่ขึ้นเลยทุกวันนี้ก็สะสมโคลัมเบียใบเงินเป็นหลักนะครับ แต่พี่ธนาถนะครับผมพี่ธนัทเนี่ยโอ้โหโคลัมเบียใบเงินรุ่นหายากไปอยู่กับพี่เขาหมดแล้วนะครับผมเห็นแล้วอิจฉาแทนนะอ่ะ จัดไป ขึ้นตัวนี้ต่อเลยแล้วกันครับคุณผู้ชม จะเป็นงานโคลัมเบียเจ้า รุ่นนี้ เหมือนกันไหมมันเหมือนกันไหมน่าจะเหมือนกันนะ อันนี้น่าจะเหมือนกันนะฮะ คอมีดปึ๊บปั๊บโอเค มันเหมือนจะมีประมาณสัก 5-6 เล่มหรือเปล่าเดี๋ยวผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวผมหยิบมาก่อนนะอันนี้โคละรุ่น อันนี้ก็โคละรุ่นนะ รุ่นยาวมาก ใครอยากได้สไตล์แบบเอาไปทำครัวได้เนี่ยผมแนะนำตัวยาวเลยครับ นึกว่า ทรงมันยาวอ่ะพอๆกับยังไงฮิบะเลยนะ อ่ะประมาณนี้ สำหรับเจ้า AH นะครับตัวนี้นะ รหัส AH 304 มีให้บริการ2เล่มนะครับ นะมีให้บริการ2เล่ม ซองจะเป็นซองผ้าไนล่อนเดินได้ที่เป็นสีแดงนะทรงสปอร์ตนิดนึงตัวล็อกจะมีแค่ตีนตุ๊กแกเท่านั้นนะเสียดายจริงๆ ทำไมเขาไม่ทำกระดุมมาให้ด้วยนะผมไม่เข้าใจ ถ้าได้กระดุมไปด้วยเนี่ยเขาเรียกว่าความรัดกุมในการใช้งานต่างๆเนี่ยมันจะค่อนข้างมีเยอะกว่านะตรงนี้เนี่ยนะฮะก็เป็นจุดที่ผมยังรู้สึกว่าต้องตินิดนึงนะครับ เล่มนี้450นะครับเป็นทรงกูลขา เคยเอามา on air ไปแล้ว1รอบรอบนั้นได้มาประมาณ6เล่มนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ได้มาประมาณ6เล่มก็ไปอย่างรวดเร็วและว่องไว นะเนี่ยนะ เนี่ยผมกำลัง เขาเรียกว่าไง ทรงเนี้ยเนี่ยคุณผู้ชมลองดูที่กระบังมือนะครับ ลักษณะเหมือนเป็นนกฟินิกซ์เลยนะเนี่ยนะ ด้ามจับเป็นด้ามไม้แท้ใหญ่กว่าเมื่อสักครู่นะครับตัวนี้มันจะเป็นแบบรุ่นที่ค่อนข้างใหญ่กว่าโคลัมเบียไซส์ปกติทั่วไป แต่ยังไม่ยาวสุดนะเดี๋ยวเล่มต่อไปเนี่ยยาวกว่ากันเยอะเลยนะ จากปกติ12นิ้วใช่ไหมครับตัวนี้จะอยู่ที่13นิ้วนะสันหนา4มิลความกว้างพอๆกันแต่ว่ามันจะเป็นทรงคล้ายๆทรงกุลขานะฮะ ตัวนี้รหัสตัวนี้เลยครับ AH304 ตัวนี้450ไม่รวมส่งนะครับ ขออนุญาตไม่รวมส่งนะครับ2เล่มขึ้นไปส่งฟรีนะฮะ เพราะว่าราคามันตึงเหลือเกินนะครับแล้วในเรื่องของความคมเนี่ยอันนี้เป็นที่คอรหาของหลายคนเพราะว่าดูจากทรงแล้วบางคนบอกว่าอาจารย์ทำไมมันดูแล้วไม่น่าจะคมเลยแล้วทรงมันก็เป็นแบบนี้ด้วยใช่ไหมครับ ลองดูครับตัวนี้เป็นงานสแตนเลสนะ ลองดูนะครับ แบบนี้ครับคุณผู้ชม นะฮะ ก็เรียกได้ว่าความคมนะฮะเฉียบขาด คมหวานพอแล้วนะฮะ คมหวานนะครับโดยส่วนตัวเนี่ยในส่วนของใบมีดชอบ ตรงกระบังมือนะฮะตรงนี้ชอบแต่ว่าด้ามจับเนี่ยด้วยความที่ผมเป็นคนมือใหญ่ผมจะรู้สึกว่ามันสั้นไปนิดนึงนะฮะเพราะว่าด้ามจับของเจ้านี่เนี่ยความยาวของเขาแค่ตรงนี้พอนะ แค่ตรงนี้พอจะ4นิ้วนะฮะแต่มือผมคุณผู้ชมจะสังเกตว่ามันใหญ่มากนะผมชอบมีดที่จับแล้วอ่ะให้มันเหลือตรงท้ายนิดนึงมันจะดูเท่สำหรับผมนะแต่ว่าถ้าเกิดใครไม่ได้ติดขัดเรื่องนี้เหมือนผมก็จัดได้เลยไม่มีปัญหานะครับสำหรับเจ้า AH304 นะครับตัวนี้450 บาทไม่รวมส่งนะครับคุณผู้ชมมีกันปลายให้แบบนี้ด้วยนะเวลาใส่กันปลายก็ใส่ปั๊บแล้วก็ใส่ถุง มันจะดูเรียบร้อยกว่า เวลาลงน้ำยาเนี่ยแล้วคุณผู้ชมก็ใส่ถุงไปอีกรอบเนี่ยมันจะปลอดภัยต่อซองนะครับซองมันก็จะไม่ถูกกัดกร่อนจากน้ำยา นี่นะครับผม AH304 นะครับใครสนใจรุ่นนี้ไว้นิดนึงนะครับผมเพราะมีให้บริการแค่2เล่มเท่านั้นนะครับผมไปต่อครับ และแล้วเราก็จะมาดูโคลัมเบียตัวยาวที่ ยาวเหมือนกับมีดทรงเดบะเลยนะไม่ใช่ต้องเรียกว่าเหมือนยางอาฮิบะเลยเพราะมันยาวจริงๆนะคุณผู้ชมเหมือนสไตล์เป็นมีดแล่ไปแล้วนะครับตัวนี้ทำครัวได้เลยนะครับสำหรับเจ้า SA 207นะ อ่ะลองดูกัน ในส่วนของ เจ้าตรงท้ายเนี่ยผมก็ยังย้ำเหมือนเดิมว่าเสียดายที่ไม่มีกระดุมเหตุผลเพราะว่าเวลาที่เราเข้าไปในป่าเนี่ยมันต้องเจอความชื้นอาจจะเปียกฝนหรือว่าอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับผมในส่วนของตีนตุ๊กแกเนี่ยมันอาจจะหลุดได้นะฮะ เพราะว่าผมเคยเจอปัญหานี้เวลาเข้าไปตั้งแคมป์นะครับผมติดไว้อย่างเงี้ยพอมันชื้นน้ำมากๆแล้วมันหลุดง่ายนะฮะเพราะฉะนั้นมันอาจทำให้มีดหล่นหายได้หรือว่าอาจจะหล่นมาตำเท้าเราได้นะ อ่ะ แล้วก็ในส่วนของความยาวนี่มันเป็นสไตล์แบบโอ้โห เหมือนมีดแล่นะฮะเหมือนมีดเชฟมีดแล่เลยคือมันยาวจริงยาวจัดเลยนะครับนี่ นะโอ้โห ยาวแบบเวอร์เลยนะ ไซส์ความยาวคือบอกได้เลยว่ามันยาวเดี๋ยววัดให้ดูเลยดีกว่านะไม่ต้องมาคำนวณว่ามันเท่าไหร่นะครับ ด้ามจับอย่างเดียวพี่ท่านก็ยาวไปสัก5นิ้วเกือบ5นิ้วครึ่งนะฮะ แล้วก็ถ้ายาวรวมตลอดทั้งเล่มเนี่ยครับผมจะอยู่ที่ประมาณเกือบ16นิ้วเลยนะฮะ เกือบ16นิ้วเลยใบมีดอย่างเดียวอยู่ที่10นิ้วนิดๆนะครับผมมันเป็นอะไรที่ยาวมากนะฮะแล้วก็ในส่วนของสันเนี่ยนะจะหนาประมาณ4มิลความกว้างของใบมีดอยู่ที่ 3.7 ถึง 4 เซนนะครับผมนะคือด้วยความที่ feeling อารมณ์แบบนี้คือผมจะมองได้อย่างเดียวเลยคือเป็นมีดทำครัวนะใครที่คิดว่าเฮ้ยอาจารย์แล้วเราสามารถเอาเล่มนี้เนี่ยไปซัดกับไม้ขนาดใหญ่หรือว่าไปเบิกพงเบิกป่าอย่างเงี้ยได้ไหมก็สามารถทำได้ในระดับหนึ่งนะครับผมแต่ผมก็ไม่แนะนำนะ ในส่วนของการเอาไปฟันไม้ขนาดใหญ่เนี่ยผมรู้สึกว่าแรงสะท้อนมือกับไม้แบบเนี้ย โดยวัสดุเป็นงานสแตนเลสและแรงสะท้อนกับไม้แบบนี้อาจทำให้เจ็บมือได้นะฮะแล้วก็เรื่องของการใช้งานในการฟันไม้หนักๆเนี่ยอาจจะยังไม่ตอบโจทย์สำหรับรุ่นนี้นะครับผมแต่ความสวยน้ำหนัก detail ดีนะฮะอันนี้คำนวณไว้รอเลยนะเผื่อใครกำลังคิดอยู่ว่าเฮ้ยเล่มนี้มันสวยยังเลยว่า เอาเข้าไร่เข้าทุ่งไปฟันไม้ดีหรือเปล่าเนี่ยคือไม่แนะนำนะฮะเพราะว่า อย่างที่บอกไปทรงมันเหมือนมีดเชฟมากเลยครับเนี่ยนะตัวยาวแต่ว่ามันทำงานได้มากกว่านั้นนะฮะ คมขนาดไหนก็ดูเอาเองฮะคุณผู้ชม อ่ะโอเคนะ ประมาณนี้ฮะ คือแบบโอ้โหลองคมเพลินเลยนะลองคมเพลินเลย นี่ SA 207ครับผมไซส์ยาวพิเศษแบบนี้ราคา450ไม่รวมส่งนะครับ แต่ถ้าค่าจะส่งไปด้วยเนี่ยนะถ้าซื้อเล่มเดียว ค่าจะส่งอยู่ที่50บาทแบบโอนเงิน ขายจะเก็บเงินปลายทางผมคิด80บาทนะครับเพราะว่ามีภาษีมูลค่าเพิ่มจากขนส่งด้วย นะฮะผมว่าอยากให้เข้าใจผมนะ นี่ผมก็อารมณ์อร่วยที่สุดแล้วนะครับผมคงไม่มีใครแบบ2เล่มส่งฟรีนะ ยากนะครับผมยากมากๆ แต่ผมใช้วิธีการก็คือเอากำไรอีกเล่มหนึ่งมาเป็นค่าจัดส่ง นะก็ถัวเฉลี่ยไปแล้วมันยังได้กำไรอยู่ก็โอเคนะเน้นแบ่งปัน มีให้บริการ2เล่มนะครับสำหรับ SA 207นะครับผมไปต่อไม่รอแล้วเด้อ รอบนี้เปิดตัวเขาเรียกว่า หน้าใหม่อันนี้ยังไม่เคยรีวิวที่ไหนเลยนะครับ สักการอบนี้น่าจะได้ขึ้น on stage บนหน้าจอเป็นครั้งแรกนะครับคุณผู้ชมฮะ ขอเสียงปรบมือให้กับ SA 315หน่อยนะครับ <laughs> เย้ ดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างในส่วนของ SA 315นะครับตัวซองเนี่ยมันจะเหมือนกับเมื่อสักครู่เลยนะเป็นตระกูล SA ไซส์ยาวแบบนี้เนี่ยคือมันจะเป็นทรงลักษณะเหมือนกับมีดเชฟเดบะอย่างที่บอกไปแต่ตัวนี้จี๊ดจ๊าดและก็ซ่ากว่าเยอะเลยเดี๋ยวลองดูกันแล้วแกะกระดุมนะแม่เสียดาย ไม่ใช่กระดุมไปตีตุ๊กแกนะเสียดายอีกแล้วนะ เดี๋ยวดูกันว่าหน้าตาพี่เขาซ่าขนาดไหนนะฮะ เดี๋ยวจะรีวิวให้รับชมว่า พี่เขาเนี่ยค่อนข้างจะซ่าขนาดไหนฮะดูครับคุณผู้ชม ดีไซน์แบบนี้นะฮะสวดทรงแบบนี้450 บาทไม่รวมส่งนะครับ ยาวๆแบบนี้เลยนะบริเวณด้านนะครับผมด้านท้ายเนี่ยจะเป็นไม้แท้แล้วก็ตอกด้วยหมุด2จุดนะครับผมอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสีแบบนี้เลยนะแต่ว่าในส่วนของตัวไม้เนี่ยมันจะสีมันจะไม่ดูฉ่ำมาก สีมันจะดูเป็นประมาณว่าแบบวินเทจนิดนึงนะฮะออกไปทางแนววินเทจบริเวณคอมีดก็จะตอกลวดลายแบบนี้ไว้นะซึ่งลักษณะเหมือนแผงคอของหมาป่า มากๆนะฮะ ตีตาโลโก้พร้อมกับรหัสนะฮะ SA 315บริเวณด้านบนจะเป็นฟันฉลามนะฮะแล้วก็จะมีรอยหยักขึ้นมาแบบนี้นะครับใบมีดก็จะเป็นลักษณะของทรงใบมีดแบบโคลัมเบียทั่วไป นะอีกฝั่งหนึ่งจะดูเรียบๆนะครับเวลาจับแบบนี้โคตรโหดเลยนะฮะ ดีไซน์อย่างโหด ซ่ามากนะเล่มนี้คือแบบโหดูแล้วมันซ่ามากเลย นะอ่ะแล้วทีนี้ในส่วนของการใช้งานเนี่ยคุณผู้ชมก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเราจะใช้งานตัวนี้ได้เนี่ย ในวงการใช้งานที่ค่อนข้างจำกัดก็คือทำครัวได้คมมากพอนะฮะทำครัวได้ถางหญ้าหวดหญ้าเนี่ยใช้ได้นะมันยาวอยู่แต่ว่าในส่วนของการสับไม้ขนาดใหญ่เลยเนี่ยก็ยังไม่แนะนำอยู่ดีด้วยงานสแตนเลสตัวนี้นะครับผมไม่แนะนำนะแต่ว่าข้อดีก็คือขึ้นสนิมได้ยาก นะสำหรับ SA 315 ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมโอ้โห แม่มีให้บริการ3เล่มนะ จี๊ดตัวนี้ค่อนข้างจี๊ดนะใครที่อยากจะสะสมรุ่นแปลกๆแบบนี้ก็ ติดต่อได้เลยนะครับผมไม่รู้ว่าคุณพี่ถนอมจะชอบหรือเปล่านะฮะ ส่งไปให้ดูแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับพี่ถนอมนะคือแบบว่าพี่ถนอมเนี่ยจะเป็นผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่ไม่ค่อยว่างนะครับผมแล้วเขาก็แบบเหมาของไปทีนึงโอ้โหเยอะมากนะคุณพี่ธนัทก็เหมือนกันซัดไปทีนึงเนี่ยไม่ต่ำกว่า5เล่ม6เล่มนะฮะทุกรอบ และโอนไวมากๆนะฮะขอบคุณมากๆนะครับผมที่ไว้ใจทางร้านเราให้บริการนะครับซึ่งผมก็จะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับผมนะฮะตรงไหนก็ติชมกันได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ450นะฮะ ไม่รวมส่งนะครับผมมีให้บริการ3เล่ม อ่ะ ไปต่อ วันนี้ถ้าเกิดใครโทรมาแล้วผมไม่รับนะครับไม่ต้องห่วงนะครับคุณผู้ชมผมจะโทรกลับตามลำดับของ คนที่โทรมาก่อนนะแต่ยกเว้นว่าใครโทรมาแล้วปั๊บแล้วโทรมาย้ำอีกรอบเนี่ยมันจะกลับไปต่อคิวใหม่นะเพราะฉะนั้นโทรมาสายเดียวก็พอนะครับสายเดียวก็พอถ้าผมไม่รับคือผมติดงานจริงๆนะฮะ แต่ผมจะโทรกลับแน่นอน เพราะผมอยากขายของ <laughs> ไม่ได้ขายหลายวันรู้สึกว่าของมันจะเยอะเหลือเกิน ขออนุญาตขึ้นงานมีดพับหน่อยแล้วกันซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรต่อมีอะไรนะผมก็กองไว้ก่อนนะ เดี๋ยวแกะออกมาดูว่ามันไม่รู้มีกี่รุ่นก็ไม่รู้นะครับนี่ นี่อ่ะนี่ อ่ะนี่ อ่ะ วันนี้มีเยอะนะฮะ อันนี้หยิบมาส่วนหนึ่งนะครับจริงๆที่ร้านก็ยังมีเยอะเลยเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ปล่อยของนะครับ เคยแบบว่าสถานการณ์ช่วงนี้ย่ำแย่นะฮะบางทีมีส่งของประมาณสัก2กล่องนะมั้ง <laughs> โอ้ นะฮะอ่ะไม่เป็นไรก็รู้เข้าใจอยู่ครับเพิ่งเปลี่ยนผ่านรัฐบาลนะฮะแต่ละคนก็ยังไม่กล้าใช้เงินนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่า จะพอมีตัวไหนที่ให้คุณผู้ชมได้สามารถใช้เงินกันได้ไหมนะฮะซึ่งเจ้าตัวนี้จะเป็นงานของ Flock นะครับผมคารัมบิดนะ ใครชอบคารัมบิดทรงนี้ เดี๋ยวจัดให้นะครับไม่มีระบบ flipper ด้วยปะโท แต่ว่าเป็นระบบแบบ manual นะครับตัวนี้ 250 นะครับสำหรับ Nice Kai Weight นะครับผม Made in Italy นะฮะ Fox Manico นะฮะ แล้วก็บริเวณตรงประกับเลยนะครับผมไม่ใช่พลาสติกแบบกล่องแข็งนะครับเป็นพลาสติกแข็งแบบ ABS นะฮะจะมีความสปอร์ตมากกว่าแล้วก็มีการเดินลวดลายแบบนี้ครับคุณผู้ชมลองดูนะเดี๋ยวไฟจะชัดนิดนึง เพราะว่ามันสีดำตรงท้ายเป็นห่วงร้อยสอดนิ้วได้นะ แล้วก็ตรงนี้จะเดินเป็นลักษณะของเส้นๆ เอาไว้กันลื่นระบบเป็นระบบ liner lock นะครับ แบบนี้เลยดีไซน์มันจะลักษณะเหมือนคล้ายๆกับนกนะ การใช้งานต่างๆเนี่ยเวลาเก็บก็กดตรงนี้ด้านลงนะครับแล้วก็พับลงมาได้เลย ปั๊บนะฮะเวลาเปิดก็กดด้านหลังนะครับผม ต้องสะบัดนิดนึงก็ไม่ออกเราต้องใช้มือช่วยเปิดนิดนึงเพราะว่ามันไม่มีระบบ flipper นะฮะ โดยส่วนตัว ดีไซน์ผมว่าฉีกดี ดูมีรายละเอียดที่ค่อนข้างน่าสนใจในส่วนของดีไซน์นะแล้วก็ใช้งานความคมได้จริงแต่ว่าในเรื่องของที่ผมอยากจะตินิดนึงก็คือเรื่องของน้ำหนักที่มันเบาเกินไป สำหรับผมนะ ผมไม่ชอบเพราะว่าผมชอบมีดที่มีน้ำหนักประมาณหนึ่งถ้าเบาเกินเนี่ยมันอาจจะดีต่อการพกพาแต่ว่าในส่วนของการใช้งานต่างๆเนี่ยมันดูไม่กระชับมือสำหรับผมนะฮะแต่ถ้าใครชอบความเบาก็ไม่มีปัญหานะครับผม ถ้าเป็นงานคารัมบิดเนี่ยความคมอะไรต่างๆเนี่ยมันจะได้ของมันอยู่แล้วนะครับ เขาอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานเขาอยู่แล้วนะคารัมบิดนะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับผม250ครับคารัมบิดตัวนี้นะฮะ ใครจะรับมีให้บริการ2ชิ้น ซึ่งก็น่าจะเหมือนกันนะ จะได้ไม่ต้องแกะกล่องทีเดียวนะครับ Made in Italy นะเหมือนกันครับ ไป2รายการมีให้บริการ2เล่มนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมลองดูอันนี้ให้ นะเริ่มจากอันที่ โอ้โห ขาตั้งไฟ อ่ะ มัดแรกแล้วกันนะโอ้โหเรียกเป็นมัดเลย เรียกเป็นมัดเลยนะอันนี้มี3ชิ้นนะครับผม ได้มา3ชิ้นอ่ะเป็นยังไงเดี๋ยวดูกัน แกะกล่องออกมา เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ต้องมีไม่ต่ำกว่า3แน่นอน เอาละคุณผู้ชมผมว่าได้เดือดกันอีกแล้วนะฮะราคานี้ กับ Smith and Wesson ที่หายไปเมื่อปีที่แล้วมาแล้ว1รอบนะครับอันนี้น่าจะ3ผมว่าน่าจะมีเยอะกว่านั้นนะเดี๋ยวก็ ว่าผมสั่งมาเยอะอยู่นะ Smith and Wesson นี่ไงนี่ไง นี่ไง3แล้ว นี่ น่าจะมีเยอะอยู่นะอันนี้ก็น่าจะใช่พวกเนี้ย Smith and Wesson นะเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวรีวิวทีเดียวเลยครับคุณผู้ชมจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ใช่อันนี้ก็น่าจะใช่นะ เดี๋ยวก่อน เพราะว่า มันเป็นรุ่นที่คนแบบหาหนักมากนะครับคุณผู้ชมปีที่แล้วอ่ะคือไม่พอเลยนะ ปีที่แล้วมา1รอบนะครับแล้วก็ไม่เพียงพอแล้วตอนนี้ก็ใช่ด้วยนะฮะอ่ะ มีทั้งหมด12เล่มนะครับโหลหนึ่งพอดีไอ้เจ้านี่ แล้วมันเจ๋งยังไงทำไมปีที่แล้วคนถึงได้แย่งมันขนาดนั้นนะครับคุณผู้ชมสำหรับเจ้านี้นะครับ ถ้าเป็นไปตามที่ผมเข้าใจนะครับไม่มั่นใจนะมันจะเป็นเหล็ก D2 นะ เนี่ยนะครับ แล้วในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานก็คือผมจะไล่จากตรงท้ายก่อนแล้วกันนะครับตรงท้ายเนี่ยใช้ในการทุบได้นะตรงท้ายทุบได้เลย นะครับป้องกันตัวในการทุบได้จุดที่2ก็คือคุณผู้ชมสามารถใช้ในการเปิดขวดได้ นะฮะ จุดที่3ลามมาคือตัดสายเบลได้ นะจุดที่4ตามมาก็คือคุณผู้ชมสามารถที่จะใช้ในการไขน็อตได้ ซึ่งเขามีการโชว์เนื้อมีดด้านในด้วยนะในส่วนนี้นะอีกฝั่งหนึ่งมีคลิปเหน็บนะฮะจุดเด่นอยู่ที่เส้นสายของตัวSmith and Wesson มีดพับตัวนี้นะครับ จุดเด่นอยู่ที่ตรงนั้น แล้วพอเปิดใบมีดออกมาครับคุณผู้ชม ตัวนี้นะฮะพับสะบัดนะครับเหมือนจะมีระบบ flipper เลยนะเมื่อกี้เดี๋ยวลองแป๊บนึงนะ คุณผู้ชมนะฮะ มีระบบ flipper ให้นะครับในการช่วยเปิดแล้วทรงแบบนี้ แล้วทรงแบบนี้บอกเลยว่าถ้าคุณผู้ชมเป็น FC ตัวจริงแล้วดูมาถึงตรงนี้นะครับ โชคดีมากๆที่คุณจะได้รับมันเพราะปีที่แล้ว คนเนี่ยแห่กันมาซื้อที่ผมเนี่ยไม่หวัดไม่ไหวนะฮะตัวนี้ จุดที่ผมมองว่ามันเป็นจุดเด่นก็คือฟังก์ชันที่มันใช้ได้เยอะแล้วค่อนข้างเป็น multi-tool ด้วยแต่ว่าในส่วนของอีกจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ถูกใจหลายคนก็คือมันไม่ได้ดูคลาสสิกจนน่าเก็บสะสมอะไรแบบนี้นะฮะมันคือมีดที่ใช้งานจริงๆและความคมของพี่ท่านเขาเนี่ยนะฮะ หวานเจี๊ยบนะฮะนี่ หวานเจี๊ยบจริงๆนะครับแซบเลยนะ อ่ะคุณผู้ชม250นะฮะไม่รวมส่งนะครับ2เล่มขึ้นไปส่งฟรีถ้าใครจะเอาเล่มเดียวเสียค่าส่ง50 บาทนะครับผมเก็บเงินปลายทางก็ได้ นะฮะ มีให้บริการทั้งหมด12ชิ้น ผมเชื่อเลยว่าตัวนี้ไม่ต้องรีวิวเยอะเลยเพราะว่า คนรออยู่นะฮะมี FC หลายท่านรออยู่ Smith and Wesson ตัวพับเนี่ยนะ แล้วก็คุณผู้ชมฮะผมเพิ่งไปได้มีโอกาสได้ดูเต็มๆก็คือ มีท่านหนึ่งสั่งของกับผมไว้ให้ผมหาให้ ไอ้เราก็ไปหามาให้นะฮะแล้วเขาสั่งแค่ชิ้นเดียวแล้วผมไม่ได้สั่งมาเป็นหมู่คณะนะฮะผมก็กล่าวว่ายินดีให้บริการเขาแล้วขาดทุนบ้างอะไรบ้างแต่ก็อยากจะรักษาฐานลูกค้าไว้ปรากฏว่าใช้เวลาหาให้ไม่นานนะ วันสองวันได้ของปั๊บเนี่ยนะฮะปรากฏว่าเทผมไปแล้วนะ บล็อกผมไปซะแล้ว คืออย่างนี้ไม่น่ารักเลยนะฮะ คือถ้าจะไม่พร้อมหรือว่าจะไม่เอาแล้วก็บอกนะครับผมมาบล็อกผมเฉยเลยผมก็รู้ไอ้ผมผิดอะไรวะแล้วคุณเป็นคนขอให้ผมมา หาให้นะฮะ ไม่รู้ว่าเด็กน้อยหรือคนโตนะฮะแต่อย่างนี้อย่าทำกันเลยนะฮะไม่ work อะผมรู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะทั้งในออนไลน์และในชีวิตจริงไม่ควรทำรูปแบบนี้นะครับ นะอ่ะไปต่อ จริงงานมีพับมันน่าจะมีเยอะกว่านี้นะแต่ทำไมมัน มีมาแค่นี้ล่ะแล้วก็นะฮะ อ้าวนี่ก็ใช่ จริงๆมันมีหมาป่ามาด้วยนะเนี่ย แล้วมันไปอยู่ไหนนะหมาป่าเนี่ย นี่ไงนี่ไงนะฮะ มีหมาป่ามาด้วยนะครับคุณผู้ชมใครอยากได้หมาป่ามีดพับตัวนี้นะครับผม ก็สามารถจะ ติดต่อได้เลยนะครับเป็นรูปหมาป่า2 ตัวนะครับบริเวณด้ามจับเป็นด้ามไม้ดำนะฮะบริเวณใบมีดจะเป็นสกรีนโลโก้ของหมาป่านะครับอีกฝั่งนึงจะมีคลิปเนี่ยแบบนี้ ใครที่ชื่นชอบจัดได้เลยนะครับผม250นะมีมาให้บริการ3เล่มนะครับผม อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็วันนี้จะ30นาทีแล้วครับคุณผู้ชมฮะขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วกันเอาไว้ประมาณนี้หอมปากหอมคอนะครับเดี๋ยวรอบหน้าเราได้เจอกันนะในเวอร์ชั่นเต็มๆเดี๋ยวผมจะได้คัดสรรสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟังให้คุณผู้ชมได้ ได้ดูกันด้วยนะครับผมแถมใครที่อยากได้เป็นเจ้าของก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะครับ 0992360882 ครับ 0992360882 ครับร้านมีดครูอ๋อยินดีให้บริการทุกท่านนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะฮะอาจจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคุณผู้ชมตอนนี้กำลังแกะดูอยู่นะว่ามีอะไรบ้าง โอเคครับผมสวัสดีครับ